โดยก่อนที่ผมจะพูดนะครับก็ขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เกิดจากการที่ผมเนี่ยรวบรวมนะครับมาจากคนรอบตัวของผมนั่นเองนะครับซึ่งมันอาจจะมีความเห็นหลายๆอย่างนะครับที่ไม่ตรงใจใครหลายๆคนนะก็สามารถคอมเมนต์นั้นแลกเปลี่ยนใช้คำว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับไม่อยากมา disclaimer ครับว่าเอ้ยผมผิดนะคุณผิดนะครับทุกคนมีสิทธิ์คิดแตกต่างกันได้ทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะฝากตรงนี้ไว้นิดนึงและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝากร้านเติมเกมดีๆเพจพ่อมดเครเปไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพ่อมดนะครับก็รับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะครับการันตีคุณภาพได้ผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนกันเลยทีเดียวและถ้าหากว่าเติม Honkai Star Rail วันนี้นะครับใช้ไปแค่ UID เท่านั้นนะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นไปถึง3คุ้มเลยนะคุ้มแรกก็รับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นคิวคอยไปเลยนะครับคุ้มที่ 2 สามารถเข้าร่วมกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่ากว่า 100,000 บาทได้เลยนะครับและคุ้มสุดท้ายสามารถนำโค้ดของผม geargumi ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะรับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับใครที่สนใจอยากใช้บริการก็สามารถคลิกลิงก์ add ไลน์ในเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับเป๋คุ้มเป๋ฉลาดต้องที่เคลเปเท่านั้นนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการไอดีดองเพชรดองโรคุ้มๆเนี่ยก็ต้องที่ตูมตามช็อปเลยนะครับมีบริการเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆอีกมากมายท่านเลือกเลยนะครับมีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail นะและเกมอื่นเนี่ยอัปเดตเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะครับใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการร้านคุ้มๆแบบนี้เนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้ description ทั้ง2ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่าง luocha แล้วนะครับก็เป็นตัวละคร healer นะที่โคตรหล่อเท่นะครับอันนี้คือไม่มีอะไรจะพูดนะครับในเรื่องของความหล่อเท่เนาะผ่านเฟื่องฟูท่าจินตภาพเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการ healer นะครับมาเป็นอย่างดีตลอดนะครับตั้งแต่เข้ามานะครับคนก็หยิบไปเล่นเยอะนะครับผู้เล่นก็สุ่มไปนะครับในการ save ทีมก็เยอะเหมือนกันแต่ทำไมนะครับมันมีเรื่องราวอะไรกันบ้างที่เราจะมาคุยกันซึ่งต้องบอกว่าตัวละครอย่าง luocha ต้องยืนพื้นกันนะว่าเก่งมากนะครับแล้วก็ฮิวได้แรงเหลือเกินสดชื่นนะครับฮิวแบบว่าสดชื่นกันเลยทีเดียวซึ่งคุณสมบัติหลักๆนะครับหรือว่าจุดเด่นของพี่ luocha เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ heal save ลบและก็ล้างมีไอเดีย4คำนะครับมี heal มี save นะครับมีลบแล้วก็มีล้างนั่นเองนะครับซึ่งตารางมันคืออะไรกันบ้างเนี่ยเราไปขยายความกันนะครับสำหรับการ heal นะครับ keyword หลักก็ตรงตัวนะครับ healer ที่ดีก็ต้อง heal ที่ดีแน่นอนพี่ luocha นะครับเป็นตัวละครที่ heal เลือดได้เยอะอย่างมหาศาลนะครับย้ำว่าเยอะมากๆนะครับระดับที่แบบว่าเขียวอะเขียวขจีกันทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีอาณาเขตนะครับที่เราสามารถเก็บ stack Abyss Flower นะครับและยัง heal ต่อเนื่องให้เราเรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่เราเนี่ยโจมตีศัตรูไปอีกด้วยนะครับแล้วก็สำหรับการ save นะครับยอมรับว่ามันทำให้เราปลอดภัยถึงขั้นแบบอยากจะวิ่งไปจูบพี่หลัวนะครับนะปลอดภัยเกินไปนะครับนะซึ่งเขาเนี่ยก็มีการ heal ฉุกเฉินนะครับในกรณีที่เพื่อนเราเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% ด้วยนะครับที่ใช้แล้วจะติด cooldown 2 turn ทำให้เราเอาชีวิตรอดได้ดีขึ้นนะครับนะ
โดนตบซ้ำที่เดิมนี่แม่งก็สวยอยู่นะ
ด้านต่อมานะครับก็จะเป็นการลบนั่นเองลบอะไรนะครับลบ monster ลบตัวเองลบเพื่อนหรือลบอะไรนะครับไม่ใช่นะซึ่งพี่ luocha นะครับเป็นตัวละครที่สามารถลบ buff ของศัตรูนะครับแบบหมู่นะครับในการกด ultimate นะครับนะได้เลยเลิศไหมนะครับเป็นเพียงตัวเดียวในเกมตอนนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ heal แบบฉุกเฉินนะครับหรือว่าเราเนี่ยให้พี่แกใช้ skill ต่อสู้ออกไปนะครับจะมีการล้าง debuff หรือว่าสถานะต่างๆนะครับออกให้ไปอีกด้วยนะครับหนึ่งอย่างเลยทีเดียวเชียวโดยรวมแล้วนะครับที่เรากล่าวมาทั้งหมดกันเย เยอะๆนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ดูดีนะครับมาทำให้ชีวิตเรานะครับเล่นได้ง่ายแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องมาเครียดเวลามอนตบไปตบมานะครับแต่แล้วนะครับทำไมเอ่ยนะครับทำไมพี่แกถึงเป็นตัวละครที่กลายเป็นอดีตของ meta ไปแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องของการ defensive นะครับซึ่งพี่แกเนี่ยมีเรื่องการ heal ฉุกเฉินก็จริงนะครับแต่ด้านนี้นะก็มีคนทำได้ดีกว่าแล้วนะครับก็คือน้องสามตาผู้เฉวียนนะครับหรือว่าพี่เวนเจรินที่แบบ <laughs> นะครับทุกคนน่าจะพอเห็นกันบ้างแล้วนะครับสำหรับการใช้ 2 ตัวนี้นะครับถือว่าทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตในกรณีต่างๆเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าเราจะตัดปัญหาเรื่องการโดนซูนะครับโจมตีใส่ตัวละครเดิมซ้ำๆนะครับอยู่นั่นนะครับนะตายไปกี่รอบกี่รอบอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในกรณีของน้องสามตานะครับก็ตายแทนได้นะครับถ้าโดนตีบ่อยๆนะแล้วก็ยังที่ไม่นับ 2 ตัวนี้นะครับที่มีความสามารถในการ buff หรือว่าเสริมไปได้อีกนะครับอย่างตัวละครของเทพสามตาของเรานะครับถ้าอาณาเขตยังอยู่เนี่ยก็เพิ่ม crit rate ให้กับคนในทีมได้ด้วยนะครับส่วนพี่เวนจารีนะครับถ้ามีการแปะ debuff นี่จะทำให้ซูนะครับโดน damage ติด crit แรงขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นเราพอจะมองออกกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะและถ้าหากว่าเรานับตัว heal นะครับที่มาที่หลังเฮียแกอย่างน้องหัวหัวนะครับที่ถึงแม้ว่าเรื่องการ heal บึ้มๆเนี่ยจะสู้พี่หลัวไม่ได้นะครับนะในหลายๆกรณีเลยก็ตาม แต่ว่าได้ตัวของน้องหัวหัวนะครับมีความอเนกประสงค์เยอะมากๆเลยนะครับทางเรื่องของการล้าง debuff ได้เป็นอย่างดีนะครับการ buff พลังโจมตีได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการ gen พลังงานให้อีกด้วยนะครับต้องยอมรับว่ามันอเนกประสงค์มากๆจริงๆนะครับสำหรับน้องคนนี้นะกลายเป็นว่าน้องหัวหัวนะครับลงไปในทีมไหนทีมนั้นนะครับแทบจะกลายเป็นทีมภัยพิบัติระดับหมอลำกันเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งเด่นๆเลยตอนนี้นะครับจะเป็นทีมของคาฟก้านะครับแล้วก็แบ็กสวอนนะกับ hyper carry จิงหลิวอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ใดๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้องหัวหัวเนี่ยก็ยังมีจุดที่ทำไม่ได้เหมือนพี่ luocha นะครับยกเว้นการที่น้องแกจะไปปลดอีโดรอนที่1นะครับอย่างเรื่องของการ gen แต้ม skill ให้กับทีมนะครับพร้อมกับการ heal ต่อเนื่องให้ได้เรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่เท่าพี่หลัวนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายของพี่แกจนถึงตอนนี้เลยก็ว่าได้นะอย่าลืมตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัว heal ที่ heal ได้ดีนะครับแล้วก็ต่อเนื่องยัง gen แต้ม skill ให้ทีมเราได้อีกนะดังนั้นนะครับ save ทีมแล้วก็ช่วยเรื่องแต้มด้วย ส่วนในเรื่องของความสามารถในการล้าง debuff ของ monster ออกนะครับเนื่องจากว่าหลังๆนี้เนี่ยความสามารถนี้นะครับไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราได้มองมานะแถมมันก็ยังนะครับมีตัวละครที่มีความสามารถแบบนี้นะครับอย่างเปล่าแล้วก็ลูก้าเหมือนกันนะที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเป้าหมายเดียวเนี่ยก็ยังพอจะเลียนแบบกันได้อยู่ แต่นั่นนะครับมันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างสบายแล้วนะครับจึงทำให้พี่ luocha เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยปังเหมือนสมัยก่อนเท่าไหร่นะครับไม่ได้แย่ลงนะเพียงแค่คอนเทนต์นะครับไปหาตัวใหม่ๆมากขึ้น พี่หลัวก็เลยตอบโจทย์ลดลงนะครับแต่ยังมีความเก่งกาจเหมือนเดิมสรุปแล้วนะครับพี่ luocha เนี่ยยังน่ากดมาเล่นอยู่ไหมนะครับควรมีไว้หรือเปล่าเอาอันดับแรกนะครับถ้าสมมุติว่าชอบหล่ออยากได้กดจบไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้น แต่สำหรับคนที่ต้องการเรื่องอื่นๆนะครับคำตอบคือถ้าไม่อวยเนี่ยสามารถข้ามได้นะครับเพราะว่ามีคนทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าพี่แกไปแล้วนะครับในปัจจุบันเด้ออย่างส่วนตัวสำหรับผมแล้วนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยจะหาตัว save ชีวิตนะครับดีๆสักหนึ่งตัวเนี่ยผมแนะนำว่าเราไปกดเทพสามตาก็ได้นะครับนะแม่หมอฟู่เฉียนนะครับหรือไม่ก็พี่เวนจารินก็ได้นะครับเพราะว่าหน้าที่การตาย2ตัวนี้นะทำได้เป็นอย่างดีนะครับเผลอๆเนี่ยเกินความจำเป็นด้วยซ้ำนะครับในหลายๆกรณีมันดีเกินไปอะไรประมาณนี้ส่วนถ้าหาตัว heal แนะนำนะครับก็จะเป็นหัวหัวละกันนะครับนะเพราะว่าน้องแกสามารถเปิด combo ทีมใหม่ๆได้เยอะนะครับแล้วก็ buff ATK เนี่ยคือแบบมันตึงจริงๆอะนะครับของเขาดี นะตรงนี้นะครับแต่ก็ยกเว้นนะครับว่าเกมจะแกงหัวกับพี่หลัวหรือเปล่านะครับก็คือปล่อยตัวฮิวมาดับทั้งคู่อะไรเงี้ยนะ
ไปเวนั้นเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เอานะครับ
แต่เชื่อเธอนะครับว่าเขายังไม่ปล่อยตัวใหม่ๆหรอกนะก็คงอีกนานอยู่มั้งนะครับเราก็น่าจะสังเกตนะครับตัวละคร defensive อย่างฟู่เฉียนนะครับก็มีมาตั้งนานแล้วนะแต่เกมอย่าง Honkai Star Rail เนี่ยก็เพิ่งทำตัวอย่างพี่เวนจารินปล่อยออกมาให้เล่นนะครับนะมันก็นานมากนะเว้นช่วงกันพอสมควรนะครับไม่ได้แบบว่ามาแล้วก็ดับเลยก็ไม่นะครับนะเขายังให้ตัวละครเนี่ยมีช่วงระยะห่างกันอยู่ก็แอบเร็วหรือเปล่าไม่นะครับก็ห่างอยู่นะระดับหนึ่งละกันเอาเป็นว่าส่วนตัวแล้วนะครับถ้าหาตัวฮิวไม่ก็ตัว save ชีวิตเนี่ยไปเลือก 3 ตัวที่พูดมาก็ได้นะครับส่วนพี่หลัวเนี่ยใครมีแล้วก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าพี่แกนะครับก็ยังทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองนะครับนะเล่นได้เหมือนเดิมก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปทำไม luocha เนี่ยถึงกลายเป็นอดีต meta นะครับนะคลิปแบบนี้นะมาสั้นๆแล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้ละกันดังนั้นถ้าใครมีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับนะไม่ได้ห่วงห้ามอะไรแต่อย่างใดนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็บ๊ายบายเด้อ